ทึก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 เลยพี่น้องทึก
ย่อขึ้นมา
ทึกเลยทึกเลย
ค่อยค่อย
เย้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 
ค่อยย่อยเลยมึง
เลยทึกเลยทึกเลย
บ่ใหญ่ปานใด
โอ้ใหญ่เติบใหญ่เติบ โอ้ยเย้ย ถึกอีกแล้วพี่น้อง
เอาลงตามลังเอาลงตาม้
โอ
ล่าง
เจ้าพี่น้องเด้อ
ป้า
แน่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  สบายดีพี่น้องปอกป่ายเนาะหมดสุขุสุคน เมิดสุหมองสุบอนเนาะที่ให้เกียรติติดตามหับเบิ่งหับชมคลิปของข้าพเจ้าเนาะ บ่าวลั่งSavan
ใส่ช่องลังก็ถือเนาะลัง
บ่าวลั่งSavanคือเก่าพี่น้องมื้อนี้มาใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดเอาปลานิ่นอยู่น้องคือเก่า
ใส่มาใส่ลังกูใส่อัน ช่องลังหอยเลย
ขี้โม่หลายถึกตัวเดียวนี่ก็ขี้โม่ว่าซั่น
อ้าวขี้โม่
ท่านผู้ชมเอ้ย
อ้าว
ใส่ลายโพดมึงกะ
เอาลายแม่งถือแล้วอ่ะอยากได้แต่ป้า
ประหยัดยิงอันนั้นติ
คนมา
ใส่เดดินมาจังวะ ตกง่ายดอก
ถึงแล้วถึงแล้วเวียแป้วแล้วเด้ฮะ
ตอดไปซื้อมาจักเวียด
บอลโฮมบอลโฮมไปโลกบอลโฮม
โอ้ถึงอะไรพี่น้อง
ลังลังลัง เอาไปไหนป้าเนี่ย
เอากระตามาเลย
ตามมาเลยตามเลย
กระตามาเลยฮะ ทึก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 เลยพี่น้องทึก ทึกเลยทึกเลย
ค่อย
เย้ เย้เย้เย้
ค่อยย่อยเลย
ปดปด
เอาแล้วขนาดเนาะ
ตัวใหญ่เติบพี่น้อง
ปลา
อันนี้แหละปลาหากะเลียงเนาะ
โอ้ยปลากินอาหารเจอ ไปไป
โย่ต่ำๆว่ะสำเนียงก็พอแล้ว กูยังเฉียดอยู่กูไม่ได้ถ่ายเอาซ้ำกินนี่ฮะ ปากมันน้อยนะหมักเบ็ดใหญ่มันเลยค่ะ ใส่เบ็ดพี่น้องใส่เบ็ด ใส่เบ็ดกับใส่เบ็ดอยู่ในน้องดอก <laughs> กินแต่ลังเดียวเนาะ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่หนองคือเก่า ถึกแล้ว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  โอ้ยใหญ่เติบใหญ่เติบ โอ้ยเย้ย ถึกอีกแล้วพี่น้อง สามสิกินไปนี่เนาะ
ตัวน้อยนะ ตัวใหญ่ มัน บ่มันเป็นน้ำอันน้องอะไรเนี่ยนั่นไง น้องดิน
น้องดินสราด
แต่มันดำๆแล้วบ่เป็น หัวดำ
ดินแถวดุนเนาะ
ดินทราย อันดินปลูกไม้งามมันก็งามนะป่า ดินแบบคุณเคยมาปลูกถั่วเลยหลักแดงตาย
ดินทรายนะ
ดินซาน เมียน
ดินทรายนะ มันสองโต วาย
เอาลงไปตามหลักโอ้ ลากเด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่ดีใหญ่ดีเฮ้ยเฮ้ยถึงปะคอโดเฮ้ยไปเลย จ๊ะเอ แน่หลุดแล้ว หลุดแล้ว ได้อีกแล้วตัวหนึ่งท่านผู้ชม
โอ้เบ็ดกูนักแต่เนาะ
เฮ้ย
นั่น
<laughs>
ยูทูบเบอร์บ้านเชียงชุม
สบายดีอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
อยู่แคมป์น้อง
น้องตา <laughs> ไอ้กล้องบ่กล้าเว้าเลยจักสิเว้าได้
เจ้าของน้องในท่านผู้ชม
เออตายแล้วเด้อ มาเด้อไผอยากเด้อ
มึงก็เติมให้มึงก็ เนาะ นี่ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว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 วันนี้ หลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วเห็นไหม เงียบเลยเนาะทางหาเนาะ ถึกนะออด ได้บ่หลายพี่น้อง ซ้ำนี่
โอ้ขันก้อยก็สุดยอดเลยขันก้อยเฮ็ดหยังกินเดือน
พอแหละ
ทอดบ่หรือก้อยหรือยัง เออ
ทอดกระดูกมันบ่
โอ้ได้หลายตู้เลยเนาะ
แซ่บๆเอาล่มนี่
แล้วมานำบักบุญเลย
กันว่า หวานแห้งกับเบิดแห้งอยู่นั่น
ยก เนี่ยมึงห้ามว่ายังเขากล้อง
ว่าแล้วกันเนาะป้ามีแต่บอลเดียวนี่ ใส่มาแท้นะกระแจ้นะ
เอายังเนาะ ไผบอกให้ลงไปใส่
ไฟจากไรเรามาใส่
ได้ปลาเลยพี่น้องสิเมื่อแล้วบัดนี้
ปลาเจ้าปลากันเนาะเบิ่งให้เขาจะเบิ่งดู ถ่ายพี่นะกินคือเก่าหั่นแหละ
บ่ใหญ่ปานใด
หามันอยากนอน
<laughs> จะเป็นยังนะมื้อนะฮะ
ไอ้นอนแต่ชุมน้องไว้ไอ้ก็บ่อยากนอนแล้วมันอยากรับอย่างเดียวปะ
บ่เว้านำ
นอนรับอยู่ว่าไง
<laughs> เมื่อก่อนนะพี่น้องเมื่อหาเห็ดกินก่อน เห็ดอยู่เห็ดกินแล้วค่ำมืดแล้วเนาะ จัก
เอาหน้าดำกับดำ
ว้าวมันเข้ากล้องมันก็ขาว เจ้าของน้องเนาะที่ว่าที่เฮาลงไปใส่เบ็ดนั่นกินนี่เนาะ
หน้าตาก็ดียังใจดีเลี้ยงปลา แต่ก็เลี้ยงเบี้ยพร้อม
ไปเอาไก่
ถ้าเพิ่นยังบ่อิ่มเพิ่นว่า
อยากเลี้ยงเบี้ยอยากเลี้ยงไก่อีก
ถ้ายังบ่อิ่มเลยสิฆ่าไก่ให้กินอีกตัวหนึ่งเนาะ
เข้าไป
มาเอามา
ขามา
ขามา
ยอมเด้อนะ
ของแดงแสบ
ไอ้หน้าเขายังด่าอยู่ว่ามัน <laughs> กินมา
บอก
เอาลงมือลงมือลงมืออย่าสู่เคินอย่าสู่อายนะกินแล้วนะ
มาน้ำลังกินน้ำลัง
ขาวดำเลย
เข้าไปแกล้ง
มอในขางยังบ่กิน
โอ้
มันมีกับเพศเนาะ
ไปไม่ได้กินข้าวเพลง กิน
แซ่บบ่เนาะ
มาแต่8 โมง
แซ่บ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 
ถ่ายต่อไปเพื่อถ่ายแล้วก็พอดีเบิดเลย
<laughs>
เดี๋ยวแต่ไปขี่เห็นไหม
<laughs>
เรากินข้าวอีก
แล้วเบื้องล่าง
ยังเกาะกินยังเกาะ กินหมกเผาอ่ะ โอ้ย
เละมันจะเอาลงไอ้ที่เข้านะ
เอ
เป็นได้นานกับลง
บ้านเขา มันนอกว่า
ที่อายไปยังยูทูบเบอร์ก็แห้งขี้หลายเนี่ย
เอาลงบ้าน
ข้าวทำมาคือ
ขี่มันเหมือนล่า
แซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ทอดปลา กรอบกรอบเนี่ย
ปลาอยู่ไส ปลาอยู่ไส
ปลาน้องที่เขาไปใส่ที่เด้
เออน้องผู้นี้เนาะ
น้องมอเฮิมเนาะ ผ่านเฮิม คนหล่อทั้งใจดีเนาะทั้งหล่อทั้งใจดี
โอ้ยอย่าปิดกล้องมันได้
เทิงหมูมากที่ป้านะ
มากล้องหนาดูมันมันทำไม
บ่มันมันก็แจ้งมันก็ขาว
กินไม่เจ
กินแล้วแหละ
ถ่ายหลายคนหลายคนเลย
ไทยบ้านเชียงซุ่มเนาะ ผู้บ่าวอินดี้มีแต่คนโสดโสดบ่โสดใด เทียบอ่ะ โสดคือกันอันนี้ก็ดี เอ้ยการน้อยจ้า กันน้อยแต่น้อยจ้า
มันโล่งไง
เอ้ากูดับเลย ดับซื่อๆติ มันได้บ่ มันได้สิเห็นมันเนี่ยเห็นได้มันจึงสิแจ้งนะฮะ
มันบ่เห็นได้จัง
เออเห็นได้นี่ฮะมันดับกดโอเคอีก อิน
ลำบากคนที่ตัด
อินแซ่บนะ เราพอปากและเสียงดังเนาะ แซ่บบ่ รีวิวดู ว่าได้นะบ่าว
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆเยี่ยมๆบ่
แล้ว
เดี๋ยวเลย
ได้กันตรงคิดนะระบาดก้อน
โอ้กิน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  แซ่บนะเถอะ แม่ เขายังมาแล้วมาหาหลินเซย
ป้าเอ้ย
มันแม่เอิ้นห้าแล้วว่าปานนี่นะ เออมันบ่แดดบ่เบอร์ดี
เอายูทูบไปเลย ว้าวทำไม
หาคนมาเกี่ยวซอยไป
เกี่ยวแล้วเนาะ
เออหาคนมาค้นซอย เลี้ยงเบี้ยได้คนซอย ตามทีลั่งก็ว่ากันไป
อ้าวดิ
โอ้ยบ่ทวกแค่แม่งสับๆดี
แม่แม่
ฮะ
มันไล่เละนะ มือน่ะกระโปงหน่อยดู
มันหยัง
มันไม่ปวดเนาะ
จำความบ่ได้มือปบสวราน
แต่ว่าไปบอกป้าไปเลย
เม็ดได้แล้ว
ดับอีกแล้ว
โอ้เขาถือปลารถเนี่ยนายเขาบอก
กล้องหน้าบ่มีบ่
ปอดก็
ຍັງໃຊ້ເບຍບໍ່ເຫັນເຢັນ ຊະບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ອັນນີ້.
ເອົາມາໄດ້ໄໝ?
ມາເດີຄົນໄທເດີ ມາເດີຄົນໄທກິນນຳກັນ.
ຄົນໄທ
ຄົນລາວ.
ມີຄົນໄທເບິ່ງນຳຢູ່ບໍ່? ມີຢູ່ນະ ມີຢູ່ບໍ່? ອັນນັ້ນບໍ່ຄົນໄທ <laughs> ຄົນຕ່າງປະເທດ.
ກິນນຳຄົນອີສານເດີ.
ອະໄລເຢັນນະແມ່ ມັນນີ້ເບຍນະ.
ຄົນອີສານກິນອາຫານຊັ້ນສູງ.
ກິນປາບໍ່? ປານ້ຳຈືດໄດ໋.
ກິນອາຫານອັນໃຕ້ດິນ
ສົມໂພດແຈ່ວ.
ສົມຫວານ ສົມໂພດ.
ຕົ້ນໝາກລະກອກ
ໃສ່ປາແດກ ບໍ່ໄດ້ມີນ້ຳປາ. ເຮັດແນວໃດຢຸດຄລິບຕົວນີ້ນະ ກົດອັນນີ້ນະ. ເອົາ ຈຳໜ້າຈໍມັນກໍແຈ້ງເລີຍ.
ໂອເຄ.